สวัสดีครับพี่ปาดนะฮะปราชญ์ สีเขียวครับน้องๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะพี่ปาดอยู่คณะสีเขียวหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่ฮะพี่ปาดเนี่ยนามสกุลสีเขียวครับผมและตอนนี้พี่ปาดก็กำลังศึกษาอยู่คณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์ของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะฮะครับผมครั้งแรกที่พี่ได้มีโอกาสมาดูงานก็คือเปิดบ้านของทางมหาลัยนะฮะ ครับผมครั้งแรกที่เข้ามาเลยก็คือบรรยากาศเนี่ยดีมากร่มรื่นบรรยากาศเป็นใจมีการต้อนรับจากรุ่นพี่ที่ดีครับทำให้พี่เนี่ยรู้สึกเป็นกันเองแล้วก็หลังจาก1ปีที่ผ่านมาที่พี่ได้เข้ามาศึกษาของคณะนิติศาสตร์นี้ก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักสูตรเพื่อนๆหรือว่าคณะอาจารย์เนี่ยทำให้พี่รู้สึกว่าคณะนิติศาสตร์ที่นี่เนี่ยตรงกับพี่มากครับพี่ก็เลยเลือกเรียนที่นี่และพี่ก็อยากมอบโอกาสนี้ให้น้องๆได้เข้ามาศึกษาด้วยครับน้องๆคนไหนที่กำลังมองหามหาลัยดีๆมหาลัยธุรกิจบัณฑิตแห่งนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีไม่แพ้มหาลัยอื่นครับและเจอกันครับ